สวัสดีครับผมกับผมอมกุ้นล่างนะอยู่เกม Prototype part ที่สี่นะครับผม part นี้เราโชว์ของก่อน ฮึบฮึบให้ท่ามาใหม่มาต้องโชว์ต้องขิงหน่อยแล้วนี่ไงเป็นไง อ่า โคตรเท่อะเป็นอีกหนึ่งท่านะที่ภาคสองไม่มีหรือมีก็ไม่รู้ไปครับภารกิจในเรื่องดีกว่า ไปครับเด่นหน้าน้องสาวเรา ยูฮูอ้าว
A network of detectors.
มาตรวจเชื้อกันซะเยอะเลยนะ
If they can track me, they can track Dana.
ถ้าเกิดว่าเจอฉันก็น่าเจอเดน่าด้วยสวยแล้ว อุ้ยไอ้นั่นนี่ว่าไอ้ที่ส่งสัญญาณเราอะ ไปจัดการเลย ทำร้ายก่อนทำร้ายก่อนเลือดถีบปลัก เตะต่อยต่อยต่อยเตะยังไงไม่พังทำไมมันหนาเจอะหนาเตอะหนาเตอะขอกินหน่อยนะจ๊ะตายไปซะ ระเบิดไส้บิม เรียบร้อยเคลียร์เคลียร์เลยโอ้โห เละเละ เหลือเหลือเหลือนี่เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินตับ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 ทำไมมันไอ้นี่จังวะฮึบเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งก่อนถีบ ปากเหลือครึ่งหลอดครึ่งหลอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกอตึกกอตึกมาลงล่างก่อนใช่ไหมอือถีบ ดับเรียบร้อยแตกเครื่องบินพังเลยเฮ้ยอะไรลงมาทำไมนี่แน่กินเลือดกินเลือดกินเลือดก่อน มา ไปไปเลยหนึ่งจุดอยู่ไหนเอ่ยรถถังนี่นารถถังฝั่งคนเหรออืมถังพังอย่างไวอะพังอย่างไวเอ้าทำไมมันหนาจังวะ เดี๋ยวทำไมมันหนาเกินผิดคลาดผิดคลาดเหลือคนหนึ่งใช่ไหมฮึบถีบเลยเรียบร้อยกินเลือดก่อนตรึมไปคุณครับ มันรู้เราอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยสงสัยมีอะไรสะกดรอยตามไหม หรือเป็นการจั่วพื้นที่ เฮ้ย รึบ อ่ะ เฮ้ยมีส้มๆว่ะ รึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอะไรเงี้ยเนี่ยวะเนี่ยเอาส้มๆก่อนดีกว่า มันเลยมันเลย ล็อกอันนี้สิล็อกอันนี้เออฮึบไปไหนละจ๊ะกินกลางถนนเลยตับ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 มาครับอือหืออร่อย ลึบ ทำทำลายทำลาย โอ้โอ จะลองท่าใหม่เทคเลย สวัสดีจ้าทำอะไรจ้ามาฮึบตึม เฮ้ยนี่ปักลงพื้นเสียบมาพังไปเลย โอ้โคตรเท่เนี่ยชอบชอบ เสียบไปงุ้นไปงุ้นงุ้นงุ้นโอ้โหหลายจุดจังวะเฮ้ยเยอะไปแล้วไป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  เหลือเท่าไหร่แปดอันใช่ไหม เครื่องบินมาทำไมฮะเครื่องบินมาทำไม มาทำไมยังไม่พร้อมแหม บลึบเดี๋ยวก่อน ยกอยู่ไหนอะอยู่ไหนเจ๊ เอาไปเลยถึงไหมถึงไหมถึงไหม เรียบร้อยครับแตก <laughs> ไปมองดูผลงานได้นะ โอเค อยู่ไหนเอ้ยร้องร้องอยู่ไหนร้องอยู่ไหนร้องอยู่นี่ร้องนี่ใช่ไหมต่อยเตะยังไงโอ๊ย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 รถถังนี่ว่ะเอ้ยเคลี้ยงรถ พังเลยไปงูนครับรีบ รีบมากบอกเลยจังหวัดนี้ มานี่อยู่ไหนอีกจุดหนึ่งขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยอ่าไปโยนทิ้งเฉยเลยเดี๋ยวก่อนกินก่อน ตะลืบอันนี้ไหนวะ ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ มันอยู่ไหน หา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  ไปไหนวะหาไม่เจอแล้ว โอ้ยขึ้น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 อยู่บนตึกอยู่บนตึกอยู่บนตึก มันน่าอยู่บนตึกอยู่แล้ว อยู่บนตึกแล้วตีแล้วยังไงยังไงกินก่อนกินก่อนอ้าวปืนยิงคกนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่กระบอกนี้ ตรับ ตรับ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 เดี๋ยวยิงอะไรนะจ๊ะอืมแตกไปปับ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 โอเคเคลียร์ เครื่องบินอะไรอะไรอะไรยิงยิงไม่อยากจะโดนหมดแล้วหมดแล้วไปกันเลยบื้อมา นี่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  กินเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวกินเป็นทางเลยกระทืบมา ฮึบวิ่ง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 โอ้โหเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวผิดแผนผิดแผน เฮ้ยต้องทำลายเครื่องบินว่ะไม่งั้นไม่ได้ละตายแน่เราอึ๊กอือ มานี่ครับขอโทษนะคนบริสุทธิ์คนบริสุทธิ์เฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วรถถังก็มาพี่นายยิงแรงขึ้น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  ยังไงจ๊ะบลับโดนผลงานไปครับเคลียร์เคลียร์ ทางงุ้นอยู่ไหนเอ่ยอีกจุดหนึ่ง ข้างบนป่ะข้างบนป่ะอ่าข้างบนข้างบนอะไรเรายังไงยังไงต่อยเตะเคลียร์เคลียร์ โอเคครับกินลูกก่อนกินเลือดก่อน อ่า ตับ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 ยิงไม่โดนเลย โอเคเคลียร์เรายังไม่แม่นหรือไงวะเนี่ยตับตับตับลอยลอยยิงยิงยิงตับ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 เห็นไม่ไหวละเตะเลย ฮึบ ฮึบเตะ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 พังเรียบร้อยครับเหลือห้าจุดว่ะ ไปแค่ดีทางงู้นทางงู้นทางงู้น ฮึบแบกรถไปด้วยไปเลยขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเอ้ารถเฉยเลยเออ วันนี้ก็รถถลายไปไหนละจ๊ะ ทางนี้ทางนี้ เคลี้ยงไปครับจังหวะนี้พังไหมพังไหมตอนนี้น่ะ พังอ่ากินเลือดก่อนปลื้บ โอ้โหยิงกินไม่ได้ยิงจังเลยเยอะเยอะเยอะหมด อย่างงู้ครับ ดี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 หลบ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  หลบหลบข้างบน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  เคลี้ยงเข้าไปอ่าไม่พังไม่พังไม่พังจะตายแล้วโดนยิงอย่างนี้กินเลือดอะตรับ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะเตะเตะยังไง ยิงจังเลยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวแอบ เฮ้ยนี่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  เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน กินเลือดก่อนดึบไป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  มาถึงก็เดือดเลยเดือดเดือดทางงู้นทางงู้น เฮ้ยมีน้องหมามาด้วยน้องหมาวิ่งแกมโอ้โห มาไงครับมาไงเนี่ยตามมาเลย เอ ไปไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยข้างล่างเหรอ อยู่นู่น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 ติดอะไร ติดอะไร นี่ขึ้นมาขึ้นมาอ่า ระเบิด หนามขึ้นมาบรึบตึม <laughs> เรียบร้อยเคลียร์เคลียร์ไหม เหลือสองจุดครับโอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิอือใจเย็นเย็นเอาปืนมาด้วยเว้ยโอ้ยโอ้ยแรงเกิน โอ้ย ไหนครับโอ้ยโอ้มันแรงมันรุนแรง รุนแรงตับตับยิงก่อนเลยตับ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 มาเรียบร้อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตึมตึมตึมแตกตัวแตกไป ตัวแตกไปตัวแตกไปยิงยิงยิงโอ้โหเฮ้ยอะไรเดี๋ยวอืออือกระทืบเป็นไง ยังไงถีบทิ้งก่อนทิ้งก่อนเคลี้ยงใส่เคลี้ยงใส่มันแรงกว่าเดี๋ยวจุดหนึ่งครับจังหวะนี้เครื่องบินเหรอ เฮ้ยว่าไงเพื่อนถีบเอ้ายังไงไม่พังวะ เออ ไม่ไม่พังเอาไม่ไม่พังเคลี้ยงไปก่อนเลยเดี๋ยวจุดหนึ่งเครื่องบินหนึ่งเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน พังไปเลยเรียบร้อยไปแล้วไปแล้ว เหลือจุดหนึ่งด้วยนะแต่มีน้องหมามาโถ่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่น้องหมาได้ น้องหมามัน easy เฮ้ย เออปุ๊บเก็บของเก็บของอ่าเคลี้ยงจุดเดียวเลยมาแล้วจ้า ฮึบ บักอ่าไม่พังวะไม่พังได้ไงเฮ้ยพังก่อนพังก่อนเรียบร้อยเคลียร์น้องหมามาไงโอ้โหโอ้ยโอ้ยอ้าว อะไรมันอยู่ cutscene <laughs> อะไรวะเนี่ย ที่อาคารใจกลางเมืองแมนฮัตตันสิ่งที่ตอนแรกคาดคิดว่าเป็นสารเคมีที่รั่วไหลแต่แท้จริงแล้วมันเป็นอาวุธชีวภาพโจมตีเมืองรัฐบาลคาดว่าผู้ต้องสงสัยหลักคือดร.Alex mercer
Sir?
ครับท่าน
At ease, Captain.
ตามระเบียบพรรคกัปตัน
Director McMullen,
ท่านผ อ. เขาจะมีข้อมูลมาแชร์กับคุณกัปตัน
share your data with the captain. Perhaps it will help him complete his mission.
บางทีมันน่าจะเป็นประโยชน์กับภารกิจ
Mercer, um, Zeus, rebuilds on a cellular level,
เมอร์เซอร์หรือ ซุด เปลี่ยนโครงสร้างเซลล์ได้
a shapeshifter.
ก็คือการ แปลงร่างเนี่ยแหละ
We've used the D N A sample you recovered to synthesize a pathogen.
เราได้ใช้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่คุณเก็บมาสร้างเชื้อตัวหนึ่ง
Inside Zeus, the pathogen will generate a possible cure.
ตอนอยู่ใน ร่างของซุดเชื้อจะ สร้างยารักษาไวรัส
Do you understand your mission?
ขึ้นมา เข้าใจภารกิจคุณไหม ล่ะ
I'm to inject the weapon into the target, Zeus, and bring him in.
งานของผมฉีดเข้าใส่เจ้าซุด แล้วลากมันมาครับท่าน
Sir, with respect,
ด้วยความเคารพผมว่างาน
all indications are that
นี้มัน
Mercer isn't a he, it's an it.
เมอร์ เซอร์ไม่ใช่เขา
I will debrief you
หรือที่ถูกคือมันต่างหาก
when you complete your mission.
เดี๋ยวผมจะ อธิบายทุกอย่างภารกิจเสร็จ
Dismissed.
ไปได้ พอจำแท่งยานั้น ได้นะ
Captain always did have difficulty seeing the bigger picture.
กัปตันดู ภาพรวมใหญ่ของงานไม่ออกเลย อุ้ย อะไรเนี่ย อยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว โอ้ยหลบ โอ้ย อาร์ พี จี โอ้ยเดี๋ยวตาย ไปแล้วเว้ย โอ้ย ทิ้งปืน ไปปลอมตัว แอบ เรียบร้อยเคลียร์ <laughs> เกือบตาย งงไปหมด Let's go ล่องร้อนล่องลอยล่องลอยมาแล้วเด่นหน้าจ๋าน้องรักน้องสาว น้องสาวของพี่ ลึบอ้าว เฮ้ย ฮึบ อ่ะ <laughs> เซฟเฮาส์เดนหน้าใจกลางเมือง
I think I might be able to get you close to McMullen.
หนู ว่าหนูว่าจะพาพี่เข้าใกล้แม็กมู เลนได้นะ
The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning up at hives.
ข่าวบอกว่าทีมวิจัยของแบ็ควอตมา ที่รังซอมบี้บ่อยเลย
Those teams have to be working for McMullen, right?
ทีมงานพว พวกนั้นน่าจะ เป็นลูกน้องของเขาใช่ไหม
If they are, then one of them has got to know how to get to him.
ถ้าเกิด ใช่ก็ต้องมี ใครสักคนที่รู้วิธี เข้าถึงตัวมันนั่งแหละ
Get into one of those areas and draw McMullen in.
เข้าไปในพื้นที่แล้วก็ ล่อมันออกมา แม็กมูเลนมันคือกุญแจทั้งหมด
McMullen is the key to all of this.
ตึมอ้าวลงไม่แรงเลย landing ท่าฮีโร่ไม่แรงเลย เฮ้ยรถถังใครเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย ใครมาจอดทิ้งไว้ปะเนี่ย เออเอาวะเอ้า <laughs> ร้องใหญ่เลย อะไรวะเนี่ย มันไม่ขยับเราก็เลยนึกว่ามีเจ้าของอ่ะโอ้เรือโชคเลย โอเคไปแล้ว เรานึกว่าไม่มีเจ้าของ <laughs> เปิดทางก่อนเลยตรับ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 ตับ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 ดรึบตึม ไม่หลังมีเจ้าของก็อย่าจอดนิ่งสิเออ ไปแล้วเปิดทางเปิดทางข้างหน้ามีปะตีคำหนึ่งมีคันหนึ่งมันเรียกเป็นคันเลยเป็นลำนะตับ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 พังโอเคทำลายเยอะๆทำลายทำลายนี่แน่ตับตับตับแตกไหมแตกไหมมิสไซล์หมดแล้วไปแล้วไปดีกว่าไปแล้วครับจะถึงแล้วอีกนิดนึงไกลมากเลย ฮึบอึ๊บ บึ๊บบึ๊บเอ้ยอะไรฟ้าๆเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนเหล็กแดงเพิ่มเพิ่มเกรดพลัง ไปเอาไว้อัปเกรด ตามมาครับนึกว่าไม่ได้นึกว่าไม่ติด ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยเคลียร์
I hope McMullen's not in the middle of that mess.
หวังว่า เจ้าแม็กมูเลนมันคงไม่อยู่กลางถนนหรอก ทำไมน้องอยู่เต็มไปหมดเลยนี่มันโซนแดงนี่หว่า ไปแล้วตึบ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 ต้องกินน้องอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่นี่นึกว่าจะกินน้องเฮ้ยตายเลยเดี๋ยว เออเอาไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ต้องรอมันเกิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนต้องรอมันเกิดใหม่อ่ะเอาโถ่เอ้ย ดูดูดูเกิดใหม่แล้ว อ่าแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว ขอบคุณมากเลยตอนนี้ขอโทษนะคนเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อย เออ นี่ก็ยิงจังเลยยิงอะไรนักฮะนี่แหละปลัก ยังไง ต้องไปอัพเนี่ยกรึกหนามไปครับ ปลอมตัวก่อน เดี๋ยวหาที่ปลอมตัว ไปลุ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 เครื่องบินตามเครื่องบินตามเครื่องบินตามหลบซ่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อายเกือบแล้วโอ้โห โอ้ยโดนยิงลงเงินลงตึกลงตึก แอบแอบเครื่องบินตามไม่ทันหรอก โอเคแอบเรียบร้อย อ่า ไม่รู้หรอกเราอยู่ไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยซอมบี้เพียบเลยหลบซ้ายอุ้ยกระโดดปึ๊บลอดข้างบนขึ้นไป ไอ้ที่ตรวจจับเราเพียบเลยดีกว่าโอ้โห มาแล้วขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก เครื่องบินบินตามมาแล้วเนี่ยใช่ไหม บินตามมาวะสงสัย สงสัยแล้วใครรู้ เฮ้ย
McMullen's not going to show in an area with such high readings.
เจอเชื้อเยอะ ขนาดนี้เจ้าแม็กมูเลนคงไม่โผล่หัวมาแน่เลย เราไปเข้าไปปลดล็อกใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะไปกดปุ่มตาม อ่าใช่ด้วยกดปุ่มตาม แล้วแล้วแล้วจังหวะนี้สามเหลี่ยมอึ๊บอ่ะอ่ะ โอเคง่ายดีนะจำปุ่มถูก จะไม่จอยเพลงจริงเลยมันไอ้บอกโอเคเหลือสองจุดเนี่ย ฮึบโอเค มา B A A A เรียบร้อยเคลียร์ ยากตรงไหนกระโถย ร้องจังเลย ปึ๊บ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 อ่าเหลือหนึ่งจุดว่ะอ่าเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ มา easy โอเคปึ๊บตะดึบตะดึบตึบตะดึบอ่าเรียบร้อยครบเลย ไปคุณครับ อ่าได้รู้สึกว่าอึ๊บอ่า ไตไม่เจอเชื้อแล้วครับท่านมาถึงเมื่อไหร่ ได้เลยหนุ่มๆเคลียร์พื้นที่ด้วยแม็กมูเลนกำลังไป ก็เล่นปิดหมดก็ต้องเคลียร์สิครับ <laughs> เอาว่ะจังหวะนี้ มันก็ยืนแถวตอนหน้ากระดานเรียงดีจริงๆเลยอ้าว อะไรวะน่ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอเป็นเชื้อกำลังพาหนีกำลังออกไป เอ้า ปะโถ ไปแล้วอ่ะแล้วเราอะ อะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย แอบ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 วิ่ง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  ฮึบฮึบฮึบ เสียดายรอดไปได้ สลับเรียบร้อยไม่น่าเลย รอดไปได้เฉยเลย เฮ้ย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  ไอ้เพราะไอ้ตึกนั้นจริงๆเลยเก็บกินก่อนเอาเครื่องบินเครื่องบินตามจังเลย เดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนก่อนนะขึ้นไปเคลียร์ก่อนจะตามอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เออ เกลี้ยงเดี๋ยวจะเกลี้ยงเกลี้ยงไปไหนวะเนี่ย ถังแอร์ก่อนถังแอร์ก่อนถังแอร์ก่อนอุ้ยอุ้ยมายิงเยอะวะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่โดนถีบตั้มทีนึงได้ไหมทีไหมขอทีนึงขอทีนึง ถีบ ตั้มขอทีนึงทำไมมันไม่ตาย <laughs> ไม่พัง เอ้ย พังทีเออเรียบร้อยเคลียร์พัง อ่ะทางนู้นไหนทางนี้ นี่ก็ร้องจังเลยอ้าวยังไงยังไงไปแล้วไปแล้วพอจะรอบฟาร์มจากโอ้โหซอมบี้เพียบเลยว่ะเฮ้ย ต้องลองท่าแล้วมา ฮึบอ่าอุตส่าห์วิ่งหนีมาต้องงานนี่แหละ <laughs> สุดยอดเลยท่านี้อยากชอบอ่ะ โอ้ย ไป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  เก็บของก่อน ยังไงแหมขี่เก่งเหลือเกิน ขี่เก่งเหลือเกินพี่ท่าน เฮ้ยยังไม่เลิกตามอีกเหรอเออไปแล้วสลับร่าง
The samples you've recovered.
ตัวอย่างที่เธอเก็บมามันยังไม่
I still don't have enough.
พอให้เราใช้เลยนะ
I need you to go inside the hive.
ฉันต้องให้เธอไปบุกรังซอมบี้ไหม
The substance at the center, the material the virus is producing.
สารมันอยู่ในก้อนเนื้อนั่น
I think it's the key.
มันเป็นส่วนสำคัญ
With it, I think I can reverse the effect of the virus.
ถ้าเกิดว่า มีมันเราน่าจะรักษาเชื้อได้
And Alex, for what it's worth,
แล้ว ก็อเล็ก ขอบอกอะไรหน่อยนะ
I'm sorry it had to play out like this.
ฉัน ขอโทษที่เรื่องต้อง เป็นแบบนี้
Don't be sorry.
ไม่ต้องขอโทษหรอก
Just cure this thing.
รักษาได้ก็พอ ที่จริงแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเขาถอดฮูดเลยนะ แล้วไม่รู้สีผมเขาเป็นอะไรนะ เฮ้ย ทางนู้น <laughs> เลยเลยเลย อ่านี่ใกล้ๆนี่นาอะโธอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อันนี้ปกติไกลไกลไกลจริงๆไม่ได้ไกลแบบเล่นๆไกลโคตรโคตรโคตรไกลแล้วต้องลงไปในนั้นเหรอเนี่ย ฮึบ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  อย่าบอกครับบอส ถ้าจำไม่ผิดต้องบอสอะ ชัวร์ชัวร์ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ข้างในโล่งอะไรขนาดนี้ แต่มีอันนี้ให้เก็บ อ่าลงมาแล้ว เก็บสบายสบาย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนดึ๊บดึ๊บแม่ชอบเลยอย่างงี้ <laughs> เบอร์มืออัพท่าโอ้ย ชอบเลยชอบเลย เก็บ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 วิ่งวนก่อน เร็วๆๆจำไม่ผิดมันต้องมีสู้บอสแบบนี้สักที่อ้าว อะไรเอ่ย
Mercer,
เมอร์เซอร์
you're a hard man to find.
แกคนเดียวหาตัวยากจริงๆเลยนะ เจอกันสักทีนะ
I've been looking forward to this.
เรา โอกาสนี้มานานแล้ว อุ้ย
Who are you?
แกเป็น ใครเนี่ย
Who sent you?
ใครส่งแกมา
You should pick your friends more carefully, Mercer.
แกน่าจะเลือกพวกได้ดีกว่านี้นะ
You being here means Karen Parker sold me out.
ชัดเจนเลย ว่าโดนหักหลังแล้ว คนธรรมดาจะสู้กับเรา ได้ยังไง
Villain wants you on a slab, so that's what he gets.
ฮะ เออหลบอ่ะเอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นต่อยอ่าตาเกาเลยมาฮึบจกจกอ่าตายไหมตายไหม จกอ่าจกไม่ได้เฮ้ยหลบหลบเอ้ยหลบลุบลุบดึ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 บโดนทุกเม็ดเลย โอ้ย
Watch out for that.
เก่งยังวะ เก่งจังเลยเดี๋ยวก่อน เก่งจังเลยฮะเออเออเออเดี๋ยวออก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 บินแล้วบินเลยบินล่อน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 เก็บของเก็บของยังไงกุลึบอ่าเคว้งไปเคว้งไปเคว้งไปมึงเก่งจังวะ ฮึบจะตายแล้วนี่แน่ยังไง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  ยังไงฮึบ ยึบเก็บเคว้งอ่าเชียร์
Time's running out, I'm out.
หมดเวลาแล้วขอเวลานอก
Come out to play.
ให้เพื่อนแกไปเล่นบ้าง อ้าวมันมามาไปไปอะไรวะเนี่ยเอ้าซอมบี้เพียบเลยได้เวลาเติมเลือด เติมเลือดเลยขอบคุณมากโอ้ยเดี๋ยวไอ้บ้า <laughs> ตบหน้าเฉยเลย กินเลือดก่อนโอ้ยกินเลือดก่อนเก็บเก็บเก็บท่าก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดด เก็บเลือดเก็บเลือดเลือดเต็มเลย อะไรเนี่ยเยอะเยอะไปหมดนี่แน่ตบตายไหมตายไหมตายไหมเอายังไงมาเพียบเลย
Restless little bundle of energy.
ทำไมมีแรงเยอะจังเลยเนี่ย
Like you're afraid that any minute you're gonna burn out.
ทำไมไม่กลัวเลยเนี่ยทำไมไม่กลัวแรงหมดสักวันเลยหรือไงฮะ เฮ้ยมันมาด้วยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวระเบิดไส้เลยเอ้ยเอ้ยตีแน่โอ้ยเยอะเยอะเยอะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ใจเย็นกินเลือดก่อนเออมา มาเลือดเยอะอย่างนี้ต้องกินแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะ โอ้ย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 ไอ้บ้าตีแน่ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเดี๋ยวตายต่อยต่อยยังไงมันสู้ยากจังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอขอเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บ เคลี้ยงใส่บลากอ่า อะไรวะเนี่ยกินเลือดก่อนเอา วิ่งวนงงแล้วโอ้ย มันเยอะตายกินเลือดก่อนน้องเออขอกินเลือดก่อน กินเลือดก่อนกระทืบเอาเดี๋ยวตาย โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์วิ่งวนฮึบถีบตราบอาช็อตเฉยเลย โอ้ พระเจ้าเฮ้ยใกล้ๆเนี่ยเคลี้ยงไปเลยอ่ะหินเอาไปเลยหินหิน อีกอันหนึ่งมา เฮ้ยอะโท โอ้ย เฮ้ยใจยังไงใจเย็นเออ วิ่งชนจังเลย ฮึบโอ้ย เดี๋ยวกินเลือดกินเลือดกินเลือดก่อนกินเลือดก่อนกินเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้กินเลือดเอ้ายังไงอีกตัวหนึ่งหมดยังหมดยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดอง เก็บไว้ดองเก็บไว้ดองเคลี้ยงครึ่งหลอดเว้ยเก็บเก็บถังแอร์ถังแอร์ถังแอร์ อ่ะ โอเค เคลี้ยงไปเลยจะตายไหมเนี่ยวันนี้ ขอก่อนขอก่อน นี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ ฮึบ เอาไปเลยทำไมซ้ำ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 อ่าซ้ำกูเอง <laughs> ยอดเลย โอ้ย อึบเออเก็บเก็บ เก็บไว้ในป่าได้ป่าวะเอ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะเก็บดิ อ่าของประกอบฉากโถ่เอ้ยหมดแล้วเหรอ นี่ไงไอ้พวกนี้ป่าเลย โอ้บินเลย โอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้ไหมนี่หิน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 ไม่ได้อีกตายแน่เลยกู ยังไงวะเนี่ยอึ๊บโอเค โจกนี่แน่ยังไง หลบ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 เว้ยเกาโอ้ยตายโอ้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 ยเออนี่แน่ทีมยิงประจำที่ตอนนี้มันเอาแกมันมาแก้วพวกเพียบเลย เฮ้ยกินเลือดก่อนโอ้ย เดี๋ยวขอกินเลือดก่อนขอกินเลือดก่อนเดี๋ยวตายนี่เติมเลือดก่อนเลย ฮึบอ่าขอบมากเลยกิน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 ก่อนโอ้ยกินไม่ได้กินโอ้ยขอเอาเลือดข้างๆมีว่ะเดี๋ยว ฮึบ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  เฮ้ยอะไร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 จ๊ะอะไรจ๊ะเออฮึบฮึบ เอ้ยนี่แน่อึ๊บอึ๊บนี่แน่เคลี้ยงให้หมดเลยอ้าว นี่แน่ยังไงเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วหลบอ่านี่แน่ตายไหม เฮ้ยมาเนี่ย กินเลือดก่อนอ่าขอบคุณมากไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนถีบอ้าวยังไง โจกอ้าวไม่โดนอีกไม่ตายด้วยอ้าวเฮ้ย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  เฮ้ย ถีบตรับอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น โจกนี่แน่อ้าวไม่ใช่ผิดตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจกนี่ reload reload <laughs> ยิงกัน reload ยังไงยังไงมาดิมาดิ เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยควรเกาควรเกาสู้เกาสู้โจกนี่แน่โอ้ยโอ้ยถอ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 ย
Slap, so that's what he gets.
เลือดเลือดกัน มา โอ้ย บินเลยกินเลือดดรึบ อ่า เฮ้ยโอเคฟันฟันถอยถอยอ่ะเกาเกายังไง โจกอ่ะไม่เป็นไรเลยเอ้ยโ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 อ้ยถอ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 ย เลือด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  นี่ reload reload ครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ มันสู้ยากอย่างแค่คนธรรมดา นะจ๊ะ ทีบตีแน่โอเครอรอจังหวะรอจังหวะรอมายิง ฮึบ ทีบทีบอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วโถทำนี้ตั้งนานก็บอกกูเราทีบอ้าวยังไงฮึบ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 อ้าวมันโหลดวันเกาตายเอาช็อตอีกแล้ว เรียบร้อยเคลียร์ <laughs> ยังไงจ๊ะ แม่ผมสองสี อึ๊บอ่าขึ้นไปด้วย ขอใส่ไปด้วยนะ <laughs> ก็สู้ได้ไง เล่นเอาเหนื่อยเลย
You think you've won, Mercer?
แกคิดว่าแกชนะแล้วหรือไงเมอร์เซอร์
You don't even know what fucking
แกก็ไม่รู้เลยซ้ำว่าแกทำอะไร
Well, I can tell you all you need to know
เดี๋ยวจะบอกให้แกรู้เรื่องทั้งหมดเลย
about Penn Station.
เรื่องสถานีเพนโอ้ย อ้าว อยู่ความทรงจำมาเฉยเลยใช่เวลาไหมเนี่ย
In a way,
อีกอย่างนะ
I feel sorry for you.
ฉันก็ เห็นใจแกว่ะเดี๋ยวอย่าบึ้งทิมข้างหลังเออโอ้ย โอ้ย
Zeus is down.
ทรุดลงมาแล้ว
Bring in the containment device.
เอาอุปกรณ์กักกันมาด่วน อ้าวหาย หายด้วยความไวแสง โอ้ย <laughs> กิ้งลงมาข้างล่าง
Can't control my body.
คุมร่างกายตัว เองไม่ได้เลย
Can't even see straight.
เอาแล้วกรงเล็บไม่ออกมาซวยแล้วบอกเลยเป็นคนธรรมดาแล้ว แต่ก็ พลังยังเยอะอยู่นะจะไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้ววิ่งหนีก่อนเลย วิ่งวิ่งวิ่งก็ยังอันนี้แทนได้อยู่นะแต่เรียกกรงเล็บไม่ได้ ไปไปไปสลับจะไปไหนต่อ โอเคมันค้าง โอเคครับ part นี้พอแค่นี้ผมเจอ part ต่อไปครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับเจอกันมันเอาอะไรฉีดเราอะ พลังหายเลยดูดิ บ๊ายบายครับเพื่อนๆครับเจอกันไอ้แน่เข่าเอาไปเลย เฮ้ยลองท่าได้หรือเปล่า รับ ท่าไม่ได้ด้วยพลังหมดแล้วพลังหมดแล้วต้องไปเติม บ๊ายบายครับ
ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน